ที่ดูไลฟ์อยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นตะกร้าสินค้าต่างๆของเราให้นะคะ ระหว่างดูสามารถกดได้ แต่เราจะพาชมก่อนว่าอะวันนี้เรามาออกบูธทั้งทีนะคะ กลางสยามค่ะทุกคนบล็อกไอซึ่งปกติตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นน้องๆหนูๆเขาเต้นกัน แต่พี่เบสก็คงเต้นไม่ไหว เราก็ทำอะไรคะ เอาโกโก้มาให้ค่ะ เข้ามาปุ๊บสิ่งแรกที่เราจะเจอนะคะ ก็คือช็อกโกแลตค่ะทุกคน ช็อกโกแลต slushy นะคะ ก็คือเอาง่ายๆ น้องๆหนูๆ เด็กๆก็จะชอบกิน Slurpee น้ำปั่นใช่ค่ะ เป็นช็อกโกแลตปั่น ซึ่งเป็นเมนูที่เบสชอบกินมากๆ เบสเป็นคนที่เสพติดการกินโกโก้ช็อกโกแลตทุกชนิดที่เป็นช็อกโกแลตไม่ว่าจะเป็นน้ำขนมหรืออะไรก็ตาม วันนี้เราก็เลยมาเปิดอยู่ข้างหน้าค่ะ เป็นช็อกโกแลตให้กับทุกคนมีให้ชิมก่อนด้วย ถ้าใครเดินเข้ามาข้างหน้าปุ๊บเอ้ยลังเลจะเข้าไปดูเสื้อดีไหมโอ้อากาศร้อน หยิบน้ำก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบสชิมให้ดูตรงนี้คือเบสยังไม่กินเลยนะ กลัวไม่เลียว อ่ะช็อกโกแลตนะคะอันนี้ช็อกโกแลตนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอทานเลยนะคะ อืม อร่อยมาก เฮ้ย อร่อยมากหนู เฮ้ย อร่อยจริง มาเร็ว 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 อุ้ยดอกไม้เอาไปให้สาวหรือเอามาให้พี่นะ อุ้ยขำขำอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ก็มีดอกไม้ เอาเอาให้ใคร มีแฟนแล้วเหรอ โห เป็นเด็กเป็นเล็กเอาละ หยิบเลยค่ะ ช็อกโกแลต อร่อยมาก เหมือนกิน Slurpee รสช็อกโกแลต แต่มันคือช็อกโกแลต slushy you know อ่ะ ออกเสียงหน่อย ช็อกโกแลต slushy เลย
ช็อกโกแลตสราชิ
yeah มันเลิศมันเจิง หยิบเลยคนละหนึ่งแก้วครับ อุ๊ย อร่อยจริง ขอกินหมดเลย หืม
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ
เอออ่ะยังไงคะ
อร่อยมากค่ะ
อ่า ยังไงคะ
อร่อยมาก
เออนะรับประกันโดยเด็กๆ นี่คุณแม่มาหรือเปล่า คุณพ่อคุณแม่ เสื้อผ้าพี่สวยมาก ดูดูดูชุดพี่สวยปะสวยปะ
สวยมากค่ะ
อะไรนะ
สวยมาก
เออ บอกบอกไปบอกคุณพ่อกับคุณแม่เร็วเนี่ย มีมีก่อนใครเลยพี่เปิดขายวันแรก ดูดูมาดูมาดูก่อนก็ได้ มาเดินดูก่อนก็ได้ ขอ ขอบคุณนะครับ เอาอีกได้ครับ เอาอีกได้ ไม่พอเอาอีกได้ครับ
ขอถ่ายรูปด้วยครับ
ได้ครับ ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้เลยครับสำหรับใครนะคะที่ผ่านไปผ่านมาอยากกินช็อกโกแลตแบบน้องๆนะคะ ทุกคนสามารถมากันได้แก้วละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ทุกคน แต่ถ้า อุ๊ยไม่มั่นใจมีให้ชิมก่อนนะคะ เป็นแก้วเล็กๆนะคะ อุ๊ยหนู
ถุงรั่วปะ
หนูหนูถ่ายรูปก่อนเนาะอ่ะนะ ดอกไม้ตกพี่ก็เสียดาย ยังไงดิเอาไปให้แฟนแฟนไม่รับแล้วนะมันหักนะดอกไม้นะเอาให้พี่ไหม
ไม่ อันนี้ อันนี้ เออ มีคนสัมภาษณ์แล้วให้ครับ
มีคนให้
ใช่ มีคนสัมภาษณ์แล้วให้ครับ
ตายแล้ววาเลนไทน์นี้พี่จะมีใครให้พี่หรือเปล่า ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวพี่ขอไลฟ์ก่อน อ่ะ bye bye คนใน TikTok หน่อย
พี่ผมขอถ่ายด้วยได้ไหม
ได้ครับ ถ่ายได้ครับ มา ติ๊กตอก ติ๊กตอก มาถ่ายถ่ายยังไงครับไหนโทรศัพท์ครับ
อันนี้พี่พี่อันนี้พี่จะลง YouTube หรือว่า
พี่เอาลงนี่ YouTube เอ้ยพูดไม่ได้อันนี้กล้องนี้กล้องนี้
แอปแดงใช่ไหมครับ
อ่ะอุ้ยอยู่อุ้ยรู้ เออบังเออยังไงเอาเดี่ยวหรือเอารวม
ขอเดียวได้ไหมครับ
อ่าเอาเดี่ยวก่อนเอาเดี่ยวก่อน
น้อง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 พี่ขอเดี๋ยวก่อนนะ
อย่าลืมบอกแม่นะเสื้อผ้าสวยมาก
เมมผมเต็มแล้วครับพี่กดรัวเกินพี่พี่เบสถ่ายให้
อ้าว ได้มา
เครื่องเครื่องเครื่องนี้เสียงพี่โบ๊ทไม่มาเหรอครับ
เครื่องไหนครับ พี่โพสไม่ได้มาพี่โพสไปรอดอครับ มา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กล้องกล้องกล้องมันกลับกล้องยังไงอ่ะอ๋อโอเค เอาเดี่ยวหรือเอาเดี่ยวก่อนนะ อ่ะ รวมไหมช็อกโกแลตติดปากตับปากฟันพี่เหรอช็อกโกแลตติด ติดไหมติดไหมไม่ติดเนาะโอเคเอารวมเนาะเอากล้องใครรวมเลยรวมเลยอ่ะเราหัวหน้าแก๊งแน่นอนคนเนี้ยหัวหน้าแก๊งหนูชื่ออะไรลูก อย่าบังอย่าบัง น้องพุทธหัวหน้าแก๊งแน่นอน มา โอเคหนึ่งสองสาม อายิ้มอย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่นะเสื้อผ้าสวยมากบอกคุณพ่อคุณแม่พาคุณพ่อคุณแม่มาดูเร็ว ถ้าพามาดูเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ให้ลายเซ็นพี่โบ๊ทเลย อุ้ยคุณพ่อสวัสดีค่ะ คุณพ่อเชิญดูได้ก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวพี่ขอไปเดินดูก่อนนะหนูจะเดินตามพี่ไหมเดินตามเป็นกองเชียร์ได้อ่ะได้โอเคมาด้วยกันอ่ะข้างหน้านี้นะคะก็จะมีช็อกโกแลตสลักชีให้ทุกคนนะคะถ้าใครยังไม่อยากซื้อยังไม่แน่ใจเรื่องรสชาติว่าอุ๊ยช็อกโกแลตที่เบสชอบกินอร่อยแค่ไหนมาชิมก่อนได้นะคะแล้วก็สามารถซื้อกันได้ตรงนี้อ่ะเข้าสู่โซนเสื้อผ้าของพี่แล้วนะคะเสื้อผ้าของเบสคำสิงก็คือ ซี พี เอส Chap รู้จักไหมคะ ซี พี เอส Chap เป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่พี่ใส่ตั้งแต่เด็กเลยและวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราเตรียมเฮนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งและวันนี้พี่ได้ collab กับ ซี พี เอส Chap
เอ๊
ใช่ค่ะ ซี พี เอส Chap เบสคำสิงคอลเลกชันนะคะทุกคนก็คือจะรวมทุกคอลเลกชันที่เบสออกแบบคือเบสออกแบบทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นกระโปรงเสื้อเชิ้ตเสื้อ crop เสื้อโปโลเสื้อยืดหรือว่ากางเกงยีนเบสออกแบบหมดเลยและเอามาจำหน่ายที่นี่กลางสยามครั้งแรกและคนที่ดูไลฟ์อยู่สามารถกดซื้อได้เลยตอนนี้ถ้ามีตะกร้านะคะอ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายไปทีละชิ้นนะคะทุกคนเริ่มจากตัวแรกเลยที่เบสใส่อยู่นะคะก็คือเป็นเชิ้ต สีฟ้าขาวแบบนี้นะคะเป็นแถบแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเบสหยิบมาให้ดูนี่นะคะ อ่าเสื้อเชิ้ตแบบนี้นะคะเป็นทรง oversize ทุกคนตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่าไฮไลท์มีอะไรบ้างกิมมิคของเรานะคะทุกคนอ่ะขออนุญาตเอาตรงนี้เลยนะคะนี่ตรงกระดุมนะคะข้างบนของกระดุมนะคะจะมีปักว่า ซี พี เอส Chap Love Base นะคะอันนี้คือเป็นโลโก้ที่เบสทำร่วมกับแชปก็คือจะเป็น ลายเซ็นของเบสนะคะ X กับ ซี พี เอส Chap ตรงนี้นะคะ เป็นแบบว่าเออกิมมิกเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าเกิดใครใส่ติดกระดุม ในกรณีติดกระดุมก็จะไม่ได้เห็น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปลดกระดุมนะคะ ก็จะเห็นแบบนี้นะคะทุกคน และเป็นทรง oversize นะคะ มี S M L นะคะทุกคน ข้างๆนี้นะคะสำหรับใครที่อุ๊ยอยากได้เชิ้ตที่มีอะไรหน่อย หมายถึงว่าสามารถโชว์เอวได้ หรือว่า adapt ใส่ได้ผูกเชือกได้ มัดได้ตรงนี้นะคะ มีกระดุมให้ปลดแบบนี้ นี่ตรงนี้เป็นกระดุมนะคะ ทุกคนปลดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้แบบที่เบสใส่อยู่เห็นไหมอ่าเราก็จะโชว์เอวพิวๆข้างๆแบบนี้นะคะ ทุกคนแบบนี้ก็ได้หรือเราจะใส่แบบติดกระดุมไปหมดแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์สำหรับทุกวัยทุกคนผู้หญิงสาวๆทุกคนต้องมีนะคะสำหรับคนที่เดินอยู่ที่สยามนะคะ ฟังอยู่นะคะเรียนเชิญนะคะ พูดอาจจะไม่เห็นภาพเดินเข้ามาดูเลยค่ะ ว่าเชิ้ตของเราเป็นยังไงนะคะ อันนี้ไม่ได้โม้จริงๆเนื้อผ้าดีมาก มีปัก ซี พี เอส Chap และกระดุมนะคะ ออกแบบมาแบบ สามสี่ แบบ คือมีแบบข้างหน้าและแบบข้างๆสองแบบ สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะโชว์มากน้อยแค่ไหน เก๋มากๆ พูดไปก็ไม่เห็นภาพเดินเข้ามาได้นะคะ หรือใครดูไลฟ์อยู่กดตะกร้าได้เลยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ S M L แล้วแต่ทุกคนที่ดูอยู่ใครไซส์ไหนเลือกไซส์นั้น ต่อมานะคะอ่ะใครชอบเสื้อโปโล เสื้อโปโลของเรา เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบ ได้มากกว่าเสื้อโปโลค่ะ เพราะเป็นเสื้อ crop ด้วย และเป็นมินิโปโล ยังไง ตรงนี้นะคะทุกคนเหมือนเดิมโลโก้ของเราก็จะเป็นแอบแอบเล็กๆ ไม่ตะโกน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เก้าร้อยเก้าสิบ นะอ่า ซี พี เอส Chap Love Base อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นยางยืดแต่ไม่ได้แบบยืดจนรัดหรือยืดมากหรือยืดไม่พอดีตัว จะมีความเป็นยางยืดเบาๆนะคะ ใส่แล้วเนี่ยจะเป็นเสื้อ crop เป็นโปโลแบบนี้นะคะ เป็นปกแบบนี้นะ มีกระดุมสามเม็ดเนาะ ใครที่อยากจะติดติดขึ้นมาเลยก็ได้ หรือว่าจะอย่างนี้ปลดลงมาก็ได้นะคะทุกคน อ่ะ ตรงนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับโปโลนะคะ เป็น crop โปโล อ่ะต่อมาเลยต่อมาแบบรวดเร็วเลย กระโปรงที่เบสใส่อยู่ค่ะ อ่ะขอกล้อง pan กระโปรงนิดนึง เป็นพองๆนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ กระโปรงตัวละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เป็นสไตล์เกาหลี อันนี้ออกแบบมาจากเกาหลีเลย เพราะว่าส่วนตัวชอบมาก มีความน่ารักพองๆบอลลูนค่ะ เขาเรียกว่ากระโปรงทรงบอลลูนนะคะ บอลลูนยังไง มันจะมีความป่องๆ ข้างๆนี้นะคะ มีกระเป๋าให้นี่นะ เป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะ จะมีความพองป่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 องพองพองอะ ตรงนี้มีสีชมพูนะคะ ใครชอบ Blackpink เอาเลย เพราะว่าส่วนตัวชอบ Blackpink มากก็เลยอะมีกิมมิคตรงกระดุมเป็นสีชมพูตัดกับสีดำบอกเลยว่า Blackpink เวอร์ชอบมากๆอ่ะต่อมาเลยแบบรวดเร็วนะคะอ่ะที่เบสใส่อยู่นะคะ อันนี้คือเบสแยกชิ้นส่วนนะ แต่ว่าถ้าใครที่เดินอยู่หรือว่าดูอยู่แล้วอยากซื้อนะคะ ตัวนี้ ส องพันสองร้อยเก้าสิบ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ได้สองชิ้นค่ะ คือได้เชิ้ต crop ข้างใน และเป็นเสื้อสายเดี่ยวแบบนี้ขออนุญาตนะคะชาวเน็ตอ่า เป็นเสื้อสายเดี่ยวแบบนี้ เราสามารถเราสามารถแยกกันได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็น crop เราก็ออกมาถ้าเราอยากจะใส่แค่สายเดี่ยวนะ มันก็จะเป็นสายเดี่ยวข้างในอย่างนี้เนาะอ่าเป็นสองชิ้น two in one เอาง่ายๆ two in one อันนี้คือนี่ถ้าเป็น crop ก็คือใส่อย่างนี้ไปเลยค่ะ อ่าอันนี้คือเบสแบบว่าเขาดีไซน์ดีไซน์ว่าเออเราเอามาผสมกันอะไรแบบนี้ใครอยากใส่แบบเบสก็ได้นะเป็นแบบเก๋ๆเหมือนกันอ่ะต่อมาเลยไปแบบรวดเร็วนะคะใครที่เดินอยู่หรืออยู่ข้างหน้าบูธนะคะเดินเข้าไปชมได้เลยค่ะเดินเข้าไปได้เลยนะคะทุกคนตอนนี้ทุกคนแบบ ยังไม่ยังเกรงใจเกรงใจไม่กล้าเดินเข้าไปชมอ่ะตัวนี้เลยนะคะเป็นเสื้อ crop นะคะเป็นเออไหมพรมนะคะตัวละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ได้แบบนี้ค่ะใส่แบบเดี่ยวๆได้นะคะหรือจะใส่แบบนี้ก็ได้แบบที่เบสใส่อยู่คือใส่เป็นเสื้อกั๊กและมีเชิ้ตข้างในก็ได้หรือจะใส่กับเสื้อเป็นเชิ้ตฟ้าอ่ะเป็นเชิ้ตฟ้าเชิ้ตฟ้าตัดดำได้ไหมได้ทุกคนอ่ะดู ฟ้าตัดดำก็ได้แล้วแต่เราจะแบบว่าดีไซน์แล้วแต่เราจะชอบใส่นะคะทุกคนอันนี้คือ ตอบโจทย์มากเพราะว่าส่วนตัวคือเบสเป็นคนที่ชอบอะไรที่มีความแบบใส่ไปเมืองนอกได้สำหรับใครที่ไปเที่ยวเมืองนอกหรืออยู่ไทยก็ใส่ได้เพราะเนื้อผ้าไม่ได้หนาจนเกินไปนะคะทุกคนอันนี้คือดีไซน์เก๋มากอ่ะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะดีไซน์เก๋มากนะคะเป็นไหมพรมแบบนี้นะเป็นเสื้อกั๊กนะคะแล้วก็เป็นเสื้อ crop ได้ด้วยอันนี้คือ เหมือน two two in one น่ะคือใส่เป็นกั๊กก็ได้เป็น crop ก็ได้นะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ตอบโจทย์มากสาวๆต่อมาอันนี้ไม่มีไม่ได้แล้วกางเกงยีนนะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ทำไม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กางเกงยีนของเราใส่แล้วหุ่นดีแน่นอนเพราะว่าช่วงขาของกางเกงยีนของเราเราตัดให้ยาวกว่าปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่เราใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ยนะคะกางเกงยีนของเราเนี่ยจะกองอยู่ที่พื้นแบบพอดีนะไม่ได้ลากพื้นนะกองแบบพอดีนี่เบนไม่ได้ใส่ส้นสูงนะคะรบกวนกล้องแผ่นนิดนึงนะคะน่าเห็นไหมคะว่าจะทำให้ขาเรายาวขึ้นนะคะทุกคนเป็นทรงไม่ได้เอวสูงมากเอวจะอยู่ที่ตรงสะดือพอดีนะคะแล้วก็เป็นทรงกระบอกกระบอกใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ให้ความแบบนี้อ่ะดูดูตรงนี้ก็ได้ค่ะนี่นะคะเหมือนเดิมชอบแบ็คพิงค์กระดุมก็จะเป็นสีชมพู มีกิมมิกมีตัว บี ข้างหลังนิดนึงเดี๋ยวคนไม่รู้ว่าเป็นของเบสไม่ใช่อะไรเดี๋ยวคนไม่รู้อันนี้จริงๆขอขอมีนิดนึงก็มีตัว บี นิดนึงนะคะแล้วก็กระดุมตรงนี้สีชมพูเพราะเราชอบแบ็คพิงค์นะคะก็จะเหมือนกับกระโปรงกระโปรงแล้วก็เป็นสีชมพูอ่ะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เอส เอ็ม แอล นะคะดูไซส์ข้างล่างในตะกร้าได้เลยใครที่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ที่สยามตอนนี้นะคะเชิญเข้ามาที่บูธได้เลยนะคะมีเสื้อผ้า ซี พี เอส Chap ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะคะ ซี พี เอส Chap collab กับเบสคำสิงคอลเลกชันนะคะเป็นคอลเลกชันที่เบสคำสิงออกแบบเองทั้งหมด คือสวยมากจริงๆ เพราะว่าเบสใส่จริงด้วยในชีวิตประจำวันนะคะทุกคนอ่ะเพื่อไม่ให้รอช้าเราไปต่อเลยไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปมีอีกสองอย่างที่เป็นของเราเหมือนกัน เมื่อกี้เราไปอะไรบ้างนะ เชิ้ต crop กางเกงยีน และตรงนี้คือไม่มีไม่ได้ ไม่ต้องคิดเยอะ เสื้อยืด อ่ะให้ดูก่อน I'm the best นะคะ เป็นเป็นลายที่เราคิดขึ้นมาอ่ะก่อนจะไปเสื้อยืดแป๊บนึงเห็นเห็นกระโปรงอีกแบบหนึ่งกระโปรงอีกแบบหนึ่งนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทุกคนเห็นว่าอะไรคะ เป็นกระโปรงแต่เป็นกางเกงค่ะ กางเกงกระโปรง กางเกงกระโปรงคือยังไงอ่ะขออนุญาตแหวกให้ดูข้างในเป็น